Girls' Frontline Fire Control คือเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวโดย Sunborn ซึ่งเป็นสตูดิโอเดียวกับ Girls' Frontline ตัวเกมได้ถูกออกแบบ ให้เป็นสไตล์ TPS ผสมกับ MOBA แต่ธีมเกมจะเป็นสาวๆสุดโมเอะถือปืนยิง แต่คราวนี้ไม่ได้มาแค่ยิงอย่างเดียว มีการเพิ่มความเป็น teamfight แบบ MOBA เข้าไปด้วยทำให้มิติในการเล่นหลากหลายยิ่งขึ้น ผู้พัฒนาเกมมีการนำเอาปัญหาของเกมประเภทนี้มาวิเคราะห์ และจัดการให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการควบคุมที่ซับซ้อน และความต้องการของระบบที่เยอะขึ้น ขณะที่ Girls' Frontline Fire Control ได้จัดการกับปัญหาเหล่านั้น และพัฒนาออกมาให้ดีที่สุดเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย